ทีมงาน หนึ่งในน้องชายครับทีมงานอั๋นทางหลวงครับ โดนแล้วครับตอนนี้ครับโดนไปหนึ่งทีแล้วครับ นี่ครับ น้องชายเราครับ ไอ้ คีปเปอร์ไปยังนะ เอามาแล้วนะ เอาเดี๋ยวคีบเดี๋ยวพี่รอไปถ่ายที่นู้นนะ คีบขึ้นก่อนเลย โอ้โหพี่ตีอยู่เมื่อกี้ นี่ครับเดี๋ยวเราจะไปดูนี่ปลาที่เราได้เมื่อคืนเดี๋ยวเราไปดูก่อน นี่ครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ นี่ครับผม ชะโดรังครับชะโดรังตอนเช้าน้ำเออครับกับน้องชายหนึ่งในทีมงานอั๋นทางหลวงครับนี่ครับเราจะพาไปดู นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับ ชะโดรังครับชะโดรังคีปเปอร์ครับ
คีปเปอร์เมืองไทยครับ
นี่ครับผม
อั๋นทางหลวงครับ
นี่ครับ นี่ครับผม อ่าฮะ ไม่อยู่นะ แน่นๆนี่ครับ น้องชายของเราครับน้องทิศนะฮะหนึ่งในทีมงานอั๋นทางหลวงครับวันนี้พิชิตชะโดเอียงข้างเลยครับผมดูลายหน่อยนี่ครับ ชะโดรังในช่วงเช้ามืดครับผมเมื่อเช้าเราได้ปลาอะไรครับผม
ปลากายครับตัว
เมื่อเช้าได้ปลากายนะครับ
ใช่ครับ
ครับผมก็ทริปเราวันนี้เดี๋ยว เราจะไปตีที่วัดโบสแตนเลสนะครับก็ เราดูต่อไปนะครับว่า เราจะได้แค่ไหน นี่ครับ เช้ามืดครับกับน้องชายเรานี่ครับหนึ่งในทีมงานอั๋นทางหลวงครับนี่ครับในน้ำเออจังหวัดกาญจนบุรีนะครับนี่ครับ